เรือหลวงเอนิทิงอหรือ HTMS Anything เป็นเรือรบรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อภารกิจหลากหลายรูปแบบของกองทัพเรือไทย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันอธิปไตย การคุ้มครองเส้นทางเดินเรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล หรือการปฏิบัติภารกิจร่วมกับนานาชาติ เรือหลวงลำนี้จึงถือเป็น สมรภูมิลอยน้ำแห่งอนาคต ที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทะเลของไทยอย่างแท้จริง การออกแบบและเทคโนโลยีสมัยใหม่ HTMS Anything ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีเรือรบรุ่นล่าสุด โดยใช้โครงสร้างเหล็กกล้าแบบลดการสะท้อนเรดาร์ Stealth Design ช่วยให้เรือสามารถล่องทะเลโดยยากต่อการตรวจจับจากศัตรู ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไฮบริดที่รวมระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลความเร็วสูงและระบบไฟฟ้า ทำให้เรือสามารถประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวน ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งต่อการลาดตระเวนในภารกิจลับ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับศูนย์สั่งการกลาง ทำให้สามารถควบคุมเส้นทางการยิงอาวุธและการตรวจจับเรดาร์ได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ขนาดและสมรรถนะของเรือ เรือหลวงเอนิทิงอมีระวางขับน้ำประมาณ 3,000 ตันความยาว 110 เมตร และความกว้าง 14 เมตร สามารถแล่นด้วยความเร็วสูงสุดถึง 30 นอต หรือประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการกว่า 5,000 ไมล์ทะเลพร้อมรองรับการปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องได้นานกว่า 30 วันโดยไม่ต้องเติมเสบียง ดาดฟ้าด้านหลังออกแบบให้สามารถรองรับการขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง รวมถึงโดรนลาดตระเวนไร้คนขับเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเฝ้าระวังและตรวจการในพื้นที่กว้าง อาวุธและระบบป้องกัน ในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ HTMS Anything ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตรที่สามารถยิงได้รวดเร็วและแม่นยำสูง เหมาะสำหรับทั้งการโจมตีทางเรือและทางอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำ Anti-Ship Missile ที่สามารถยิงได้ในระยะไกลกว่า 150 กิโลเมตร รวมถึงระบบป้องกันอากาศยานแบบอัตโนมัติ CIWS เพื่อสกัดจรวดหรืออาวุธนำวิถีที่พุ่งเข้ามาใกล้ ระบบเรดาร์ตรวจจับหลายชั้นช่วยให้เรือสามารถเฝ้าระวังภัยได้รอบทิศทาง ทั้งจากอากาศผิวน้ำและใต้ทะเลซึ่งรวมไปถึงโซนาร์ตรวจจับเรือดำน้ำที่มีความแม่นยำสูง ห้องบัญชาการอัจฉริยะ ห้องบัญชาการของเรือหลวงเอนี่ที่งอใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ โดยมีจอแสดงผลแบบสัมผัสเชื่อมต่อกับข้อมูลจากดาวเทียมและเรือพันธมิตรทั่วโลก ทำให้ผู้บังคับการสามารถวางแผนยุทธวิธีและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบสื่อสารยังถูกเข้ารหัสระดับสูงเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากฝ่ายตรงข้าม การใช้งานในภารกิจต่างๆ เรือหลวงเอนี่ที่งอไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการรบเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล การขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์และภารกิจค้นหาและกู้ภัย SAR ด้วยความสามารถในการบรรทุกเสบียง เครื่องมือแพทย์และเฮลิคอปเตอร์สำรองเรือจึงสามารถปฏิบัติภารกิจด้านมนุษยธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพเรือต่างประเทศ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงและการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีทางทหาร ความภาคภูมิใจของราชนาวีไทย HTMS Anything คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าแห่งกองทัพเรือไทย ที่มุ่งมั่นพัฒนาขีดความสามารถให้ทัดเทียมนานาประเทศ ไม่เพียงแต่ในด้านเทคโนโลยีและยุทธวิธี แต่ยังรวมถึงความเป็นมืออาชีพของกำลังพลที่ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น เรือหลวงเอนี่ที่งอจึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นรอยเชื่อมระหว่างอนาคตและปัจจุบัน ของราชนาวีไทยที่จะคงอยู่บนผืนน้ำแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปอีกนานแสนนาน บทสรุป เรือหลวงเอนี่ที่งอหรือ HTMS Anything เป็นมากกว่าเรือรบสมัยใหม่มันคือการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องอธิปไตย และสร้างความมั่นคงทางทะเลอย่างยั่งยืน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยการออกแบบที่ยอดเยี่ยม และภารกิจที่ครอบคลุมทุกด้านเรือหลวงเอนี่ที่งอจึงถือเป็น หัวใจใหม่ของราชนาวีไทย ที่พร้อมเผชิญทุกคลื่นลมของอนาคต